สวนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนพันหมอนทอง 250 กว่าต้นอายุ 9 ปี เธอบอกว่ารู้จักกับ3เกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับมาเป็นระยะเวลา 2 ปี ตั้งแต่ปี 66 แล้วครับ แล้วเธอก็ใช้มา แต่ที่สำคัญครับ เธอใช้แบบร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่น แล้วเธอไม่ตอบโจทย์ครับ เธอหันมาใช้อย่างจริงจังนะครับหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วในเดือนมิถุนายน 2567 แล้วเธอก็ใช้ต่อเนื่องมาครับ จนมาถึงขั้นที่เรียกว่าใช้สูตรใหม่ออกมา เธอพบว่าใช้ในเดือนมกราคมนั้นมาเพื่อทำนะครับตาดอกของเธอ เธอเห็นดอกแล้วเธอบอกภูมิใจเหลือเกินนะครับ ดอกออกเต็มก้านยาวก้านใหญ่นะครับ ที่สำคัญดอกสมบูรณ์มาก ใบก็สมบูรณ์ถึงขั้นที่เรียกว่าแตกต่อเนื่องทีเดียวนะครับ ที่สำคัญอีกครับ ครั้งที่แล้วที่เธอใช้มาแบบสเปะสปะ เธอได้มา 7 ตันครับ ปีนี้ครับ ใช้3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เธอบอกว่าจะได้ 15 ถึง 20 ตันทีเดียว